สวัสดีครับวันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการกำจัดแมลงนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งของชาวสวนที่นี่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แมลงที่ว่านี้นะครับก็จะเป็น ตัวหนอนนะครับซึ่งหนอนตัวนี้ปกติแล้วมันจะมาจากผีเสื้อนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาชมดูกันเล่นๆก่อนนะครับว่า สวน ที่นี่นะครับ ก็ มีขนาดกว้างอยู่เหมือนกันนะครับมีอยู่ทั้งหมด กี่ต้นไปได้นี่ มีอยู่ทั้งหมด350ต้นนะครับ ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยมีอายุ
ประมาณ3 ปี 4 ปี 20 กว่าปี
ครับแต่ละต้นนะครับที่เห็นใหญ่ๆเนี่ยมีอายุประมาณ20กว่าปีนะครับ ก็จะมีต้นที่ยังไม่ใหญ่อยู่บ้างนะครับซึ่งเป็นต้นที่ปลูกมาทดแทนนะครับ ในพื้นที่ว่างนะครับ ส่วนต้นอื่นๆนะครับก็20กว่าปีหมดเลยนะครับ เป็นสวนทุเรียนนะครับที่ปลูกแบบ ธรรมชาติเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับกันนะครับครับในช่วงที่ดอกกำลังบานนะครับ ผีเสื้อมันก็จะมาวางไข่ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงที่ดอกกำลังบานนะครับ หลังจากที่มันฟักไข่แล้วมันก็จะมาเจาะกินลูกทุเรียนที่มันเล็กๆซึ่งตอนนี้นะครับลูกทุเรียนยัง ไม่ออกมานะครับมันยังคงเป็นดอกอยู่นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ก็ต้อง ทำระบบป้องกันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ครับเรามาดูวิธีการเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ต้องมีการ ต่อสายไฟก่อนนะครับเพราะว่า ในเวลากลางคืนเนี่ยก็ต้องมีการเปิดไฟนะครับเพื่อที่จะล่อให้ผีเสื้อเนี่ย มัน เข้ามาใกล้ไฟนะครับแล้วก็มันจะตกไปในถังนะครับ
วิธีง่ายๆ
แต่ว่าในถังเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
วิธีง่ายๆ
วิธีง่ายๆขั้นแรกนะครับก็คือเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำธรรมดาลงไปนะครับ จากนั้นต่อไปก็จะใส่ น้ำมันเครื่องเก่าๆนะครับ
Letak ayak ya sini ติดปีกเลย
สาเหตุที่ต้องใส่น้ำมันเครื่องนี่เพราะว่า
ใส่น้ำมันเครื่อง
เวลามันตกเนี่ย มันจะได้ติดในนี้เลยนะครับ แล้วก็ผีเสื้อมันก็ จะตายในตรงนี้มันไม่สามารถที่จะบินออกไปได้นะครับ
ที่ชาวบ้านง่ายๆ
ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับผีเสื้อมันจะเยอะเลยนะครับมันจะมาวางไข่นะครับ ที่ดอกของทุเรียนนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้แล้ว ทำให้ประชากรของผีเสื้อเนี่ยมันจะลดลงทำให้ ตัวหนอนนะครับที่จะไปทำลายลูกทุเรียนเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ
Tak kena sembuh pakai แบบวิธีชาวบ้าน
ครับผมในวิธีนี้นะครับ
ไม่ต้องใช้เคมี
ก็จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีไปพ่น
ที่ต้น
ที่ใบของต้นทุเรียนนะครับ มาไปพ่นที่ดอกของทุเรียน ทำให้ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ ได้ผลอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นี่
ประมาณ 70% เนี่ย
<laughs> ประมาณ 70% นะครับ เพราะว่ากี่ปีแล้วที่
3-4 ปีแล้ว4 ปีได้แล้วครับ
30 ปีที่
ได้ผล
ทำแบบนี้แล้วก็ได้ผลใช่ไหมฮะ
ครับครับ
โอเค หวังว่าคงจะมีประโยชน์ให้กับ ทุกๆคนนะครับไม่มากก็น้อยครับผม
การเกษตร
ครับในสวนแห่งนี้นะครับก็จะมี สายพันธุ์ทุเรียนที่เป็นทั้งหมอนทองนะครับ แล้วก็ ก้านยาว แล้วก็ชะนีนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ก็เป็นความสุขของเขานะครับที่อยู่ในสวนแห่งนี้นะครับ เป็นสวนที่มีอายุ ยืนยาวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ละต้นเนี่ย
ปีขึ้นไป
20 กว่าปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับก็จะ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเป็นการทดแทนนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยได้เป็นเกือบล้านนี่ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ